นาปรัง คือการทำนานอกฤดูทำนา ซึ่งจะใช้น้ำอย่างประหยัดกว่า ทำนาดำดีกว่านาหว่านอย่างไร ทั้งๆที่ใช้เวลา กำลังคน และความละเอียดมากกว่านาหว่าน แต่การดูแลหลังการปลูก ทั้งกำจัดวัชพืชและการติดตามผล กลับง่ายกว่านาหว่านหลายเท่านัก ที่สำคัญ นาดำเป็นนาที่สร้างความรัก ความสามัคคี ซึ่งกลับสร้างพลังการทำงานในกระบวนการกลุ่มได้เป็นอย่างดี นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ชั้น ม หนึ่ง ได้มาโฮมแฮงร่วมกันทำนานอกฤดู เด็กๆขลุกอยู่กับโคลน
ไม่ค่อยอยากมาทำเท่าไหร่อะค่ะ เพราะก็ไม่ชอบอยู่แล้ว แต่พอมาทำแล้วก็รู้สึกสนุกดี
วันนี้ก็ได้มาดำนา มันก็แบบสนุกดีนะคะแบบดำแป๊บเดียวก็เสร็จ
หนูชื่อเล่นชื่ออ๋อมค่ะ ชั้นม หนึ่ง ค่ะ วันนี้ดำนาก็สนุกดีค่ะ ดำนาก็ไม่ถึงชั่วโมง ที่ไม่ถึงชั่วโมงก็เพราะความสามารถพิเศษล้วนๆค่ะ <laughs> ก็มีเพื่อนช่วย ก็มีความสามัคคีกันค่ะ ช่วยกันทำแล้วก็เสร็จเลยค่ะ
ชื่อขิงค่ะ อยู่ชั้นม หนึ่ง วันนี้ก็ดำนาก็ไม่ค่อยเหนื่อยอะค่ะ แต่ว่าแบบมันก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เช่นแบบถ้าดำถี่เกินจะเป็นยังไง ถ้าดำนาแปลงนี้แล้วผลมันผลิตจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รู้ว่าถ้าดำนาแล้วถ้าดำห่างเกินจะเป็นไง
ชื่อวิวมหนึ่งค่ะทำนาก็ได้รู้ว่าแบบนาปีกับนาปังอย่างเงี้ยมันต้องทำวิธีการดำมันต้องคนละแบบเพราะว่านาปังแบบมันต้องดำให้ถี่หน่อยเพราะว่ามันจะไม่มีเวลามาแก้ทีหลังเพราะแบบมันใช้เวลาสามเดือนเหมือนอย่างที่น้าเดือนบอกอะค่ะมันก็จะได้ข้าวข้าวก็จะออกรวงแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ได้รู้ทักษะชีวิตทักษะการทำงานค่ะ
เป็นวิชาอะไร
ก็วิชาการงานนะคะ
แม้ในอนาคตเด็กๆเหล่านี้อาจมีอาชีพหรือบทบาทใดก็ตามในสังคม แต่พวกเขาก็จะมีพื้นฐานของงานอาชีพในการผลิตอาหารที่ยอมรับกันทั่วโลกว่าอาหารคือหนึ่งในโลก และวันนี้จะมีใครปฏิเสธได้บ้างล่ะคะว่าข้าวซึ่งต้องทานกันทุกมื้อ แปรรูปได้หลายต่อหลายอย่างจะไม่ใช่อาหารที่เป็นหนึ่งในโลก